สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน เราก็มาพบกับนิยายเรื่องผีบุญ มาถึงตอนที่ 2.2 นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศหม่นมัว ฝนพรำบางๆ ทุกคนเชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุ ยกเว้นไม่กี่คน รวมในนี้มีเอกด้วยคนหนึ่ง เอกไม่ใช่เด็กวัดทั่วๆ ไป เขาคือลูกของอดีตผู้กองชลิต นายตำรวจที่เคยจับคดีหวยใต้ดินรายใหญ่เมื่อ 10 ปีก่อน พ่อของเขาถูกยิงเสียชีวิตในคดีนั้นอย่างมีเงื่อนงำ และคดีถูกสรุปว่าคนร้ายไม่ทราบชื่อ แม่ของเอกล้มป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตาย เขาถูกส่งมาอยู่ที่วัดหนองดอกบัวตามคำแนะนำของญาติทางพ่อ และเขาก็อยู่ที่นี่เรื่อยมา ผมไม่ลืมเรื่องพ่อ ผมแค่รอวันที่ผมโตพอจะเอาความจริงกลับมา เอกนั่งอยู่หลังสุดในศาลาวัดบ้านหนองดอกบัว มือกำเศษกระดาษจากซากไฟไหม้ไว้แน่น ใจเขาไม่อยู่กับบทสวด เขารู้ดีว่าคนถือถังน้ำมันเมื่อคืนคือใคร แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่ใจเขาเรียกร้องให้พูดออกไป บางทีผมอาจกำลังคิดทำบาป เขาคิด พลางสบตากับเจ้าคุณอนันต์ที่นั่งเป็นประธานสงฆ์อยู่เบื้องหน้า ดวงตาของท่านดูว่างเปล่า ราวกับคนที่ท่องบทแผ่เมตตาโดยไม่รู้ความหมาย ขอกล่าวถึงหมวดแอน หลังจากหล่อนเก็บเบาะแสเบื้องต้นได้ เธอกลับมาไล่ดูรายงานการเงินของวัด จากบัญชีธนาคารที่ได้รับจากฝ่ายสืบสวนแบบไม่เป็นทางการ สิ่งที่เธอเห็นก็คือยอดเงินโอนออกจากบัญชีวัดเกือบหมดภายใน 6 เดือนที่ผ่านมา ยอดเงินรวมมากกว่า 50 ล้านบาท หายไปอย่างไร้คำอธิบาย รายการโอนเข้าบริษัทการกุศลธรรมรักษา กับอีกชื่อหนึ่งคือ ภัทรนีเน็ตเวิร์ก เอ๊ะ ทำไมชื่อมันเหมือนบริษัทพนันออนไลน์ที่เราเคยตามสืบคดีนั่น เธอพึมพำกับตัวเอง เบื้องหลังบริษัทภัทรนีเน็ตเวิร์กที่หมวดแอมค้นพบ คือเครือข่ายเว็บพนันรายใหญ่ในประเทศ ที่ดำเนินงานผ่านมูลนิธิปลอมและวัดต่างๆ เพื่อฟอกเงิน เจ้าคุณอนันต์ถูกดึงเข้าเครือข่ายนี้ เพราะนิสัยหลงใหลการพนัน และถูกหญิงสาวชื่อภัทรนี อดีตพริตตี้ซึ่งปัจจุบันเป็นเจ้าของเว็บพนัน จับจุดอ่อนได้ ถ้าหลวงพี่อยากได้เงินง่ายๆ ก็แค่เปิดบัญชีวัดไว้ให้เรา โอนผ่านแค่ชื่อวัด ท่านก็รับบุญเต็มๆ แล้วค่ะ <laughs> หมวดแอมไม่ใช่แค่ตำรวจหญิงธรรมดา ในสายตาคนรอบตัว แม้เธอจะอายุน้อย แต่ก็มีประวัติส่วนตัวที่ซับซ้อนและเข้มข้นกว่าที่ใครคาดคิด เธอคือร้อยตำรวจโทหญิงอาภากร อัครเดช หรือที่ทุกคนเรียกติดปากว่าหมวดแอม เธอเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวของพลตำรวจตรีอุดม อัครเดช อดีตนายตำรวจชื่อดังที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ก็ต้องลาออกจากราชการกลางคัน ท่ามกลางแรงกดดันจากคดีอื้อฉาวเรื่องเงินบริจาควัดดัง ที่พระเถระผู้ใหญ่และนักการเมืองเกี่ยวข้อง แม้ศาลจะไม่มีคำพิพากษาลงโทษพ่อเธอโดยตรง แต่ชื่อเสียงของเขาก็พังทลายจนหมดสิ้น เธอจำได้ดีถึงแววตาของพ่อตอนเก็บกล่องเครื่องแบบใส่ลัง เงียบงันไม่มีคำอธิบายใดๆ นอกจากคำพูดเพียงประโยคเดียวที่หลุดจากปากของพ่อวันนั้น บางอย่างถ้าคนใหญ่คนโตเขาจะให้เราล้มนะลูก ก็ไม่มีใครห้ามได้ ทำอะไรไม่ได้ เธอเลือกเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจหญิง ไม่ใช่เพราะฝันอยากจับโจรหรืออยากถือปืน แต่มันคือเส้นทางเดียวที่เธอเชื่อว่า จะพาเธอกลับไปสู่ความจริงที่ถูกบดบัง ไว้ด้วยข่าว หน้าปกหนังสือพิมพ์ และคำแถลงการณ์จอมปลอมของคนที่ สวมจีวรหรือสูท ราคาแพง แอม เป็นคนใจแข็งพูดน้อย แต่เฉียบขาดกับสิ่งที่เห็นว่าไม่จริง เธอเคยพูดไว้หน้าชั้นเรียน ฝึกในวันสอบสัมภาษณ์เข้าอบรมพิเศษกับรุ่นพี่ สารวัตรสายสืบว่า ธรรมะ ไม่ใช่แค่คำพูด หน้ากล้อง มันต้องเริ่มจากการไม่หลอกตัวเองก่อน เพราะถ้าเรายังโกหกตัวเองได้ คนอื่น ก็แยกไม่ออกหรอกว่าเรากำลังพูดธรรมะ หรือขายศรัทธาเป็นสินค้า คำพูดนั้นทำให้สารวัตรถึงกับ นิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะจด ชื่อเธอไว้ด้วยปากกาแดง แอมไม่ไว้ใจพระที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์รายวันบ่อยๆ โดยเฉพาะพระ ที่มีรถหรู มีคนติดตาม และ คำพูดคลุมเครือ ที่ฟังดูดีแต่ไร้น้ำหนัก เธอมีแฟ้ม ตรวจสอบวัดของตัวเองเก็บไว้เงียบๆบนโต๊ะทำงาน และในแฟ้มนั้น มีชื่อของเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองดอกบัว ก็คือเจ้าคุณอนันต์ รวมอยู่ในรายชื่อเฝ้าระวัง ระดับสูงด้วย กล่าวถึงเอก เอกนั่ง หลับตาลำดับความจำอีกครั้ง เขาจำได้ดีว่าเขากลับมาที่ศาลาเก่าในคืนวันเกิดเหตุนั้นอีกครั้ง เขาเปิดพื้นไม้ตรงจุดที่เคยเห็นคนถือถังซ่อน ภายในพบถังโลหะขนาด 20 ลิตร มีคราบน้ำมันเบนซินเก่าๆหลงเหลืออยู่ นี่แหละหลักฐานที่ไม่มีใครอยากให้เจอ เขาถ่ายภาพไว้ ส่งผ่านมือถือไปยังบัญชีปลอม ของหมวดแอม ไม่นานนักเธอก็ตอบกลับ เจอกันพรุ่งนี้ แอบเอาหลักฐานมาให้ฉันก่อนที่ใครจะเอาไปเผาทำลาย วัดบ้านหนองดอกบัวไม่ใช่วัดใหญ่โตโอ่อ่าอย่างที่พบในเมืองทั่วไป มันเงียบเรียบง่าย ตามวิถีชาวบ้าน ตั้งอยู่ริมทางลูกรังห่างจากหมู่บ้านราว 500 เมตร มีแนวไม้ยูคาลิปตัสปลูกเรียงรายเป็นรั้วธรรมชาติ ข้างในวัดประกอบด้วยอาคารหลักเพียงไม่กี่หลัง ศาลาการเปรียญไม้หลังใหญ่ที่ใช้สวดมนต์และประกอบพิธีแทนโบสถ์ที่ไหม้ไป กุฏิพระเก่าๆ ที่ปลูกเรียงรายกันในแนวข้างเขตพุทธาวาส และโรงครัวเล็กๆ ที่ชาวบ้านผลัดกันมาทำอาหารถวายพระ ก็จบในตอนที่ 2.2 โปรดติดตาม 2.3 ต่อไปในเร็วๆ นี้นะครับ